ธาตุอาหารสำหรับพืช หมายถึง ธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับการเติบโตของพืช ซึ่งสามารถถูกจัดได้จากเกณฑ์ คือ 1. ถ้าเกิดพืชขาดสารอาหารนี้แล้ว ทำให้พืชไม่สามารถเติบโตตามวงจรชีวิตได้ตามปกติ หรือ 2. สารนั้นเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของพืช หรือส่วนประกอบของสารตัวกลางในกระบวนการสร้างและสลายของสารนั้นๆ สารอาหารที่จำเป็นสำหรับพืช สามารถแบ่งตามปริมาณที่ปรากฏในเนื้อเยื่อพืช และมีทั้งหมด 4 ธาตุอาหาร คือ 1. ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารหลักได้แก่ ไนโตรเจน สัญลักษณ์ N ฟอสฟอรัส สัญลักษณ์ P และโพแทสเซียม สัญลักษณ์ K ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารรองได้แก่ แคลเซียม สัญลักษณ์ Ca แมกนีเซียม สัญลักษณ์ Mg และซัลเฟอร์ หรือกำมะถัน สัญลักษณ์ S ธาตุอาหารเสริม ธาตุอาหารเสริมได้แก่ แมงกานีส สัญลักษณ์ Mn คอปเปอร์ หรือทองแดง สัญลักษณ์ Cu คลอรีน สัญลักษณ์ Cl เฟอรัส หรือเหล็ก สัญลักษณ์ Fe โบรอน สัญลักษณ์ B ซิงค์ หรือสังกะสี สัญลักษณ์ Zn โมลิบดีนัม สัญลักษณ์ Mo และธาตุอาหารสุดท้าย คือธาตุอาหารอิสระ ธาตุอาหารอิสระ ได้แก่ ออกซิเจน สัญลักษณ์ O ไฮโดรเจน สัญลักษณ์ H คาร์บอน สัญลักษณ์ C กระบวนการที่สำคัญในการดูดซึมธาตุอาหารของพืช พืชสามารถรับสารอาหารที่จำเป็นได้จากดิน โดยผ่านทางราก และได้จากอากาศ โดยผ่านทางใบ จัดทำโดย
เด็กหญิงจิตตานันท์ บุริพักษ์ เลขที่ 4 เด็กหญิงชนัญธิดา ชัยมี เลขที่ 9 เด็กหญิงมธุรดา เหลาเกตุ เลขที่ 31 เด็กหญิงวริศรา โพธิวงศ์ เลขที่ 32 และเด็กหญิงสิริกมล ถามณี เลขที่ 35